สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็จะมาแบ่งปันเหมือนเดิมนะคะ คือการทำกระทงจากเปลือกข้าวโพดค่ะ
ตัวอย่างนี้ใช้ก้านดอกพลับพลึงนะคะ ตัดยาวสองนิ้วค่ะ ค่ะนี่ค่ะ ถ้าต้องการขนาดใหญ่ขึ้น เราก็ร้อยแบบนี้นะคะ ค่ะ ให้ได้เป็นวงนะคะ ทีละรอบละรอบ ค่ะ ร้อยเป็นเส้นก่อนนะคะ แล้วมาเชื่อมต่อค่ะ ให้เป็นวงกลมนะคะ จนได้ขนาดที่เราต้องการใส่ก้านเล็กๆเข้าไปนะคะ ใส่ให้เต็มพื้นที่ ค่ะ
ตัวอย่างนี้ตัดสองนิ้วนะคะ อันนี้กว้างประมาณห้านิ้วครึ่งนะคะ เปลือกข้าวโพดที่จะนำมาใช้ยังสดอยู่นะคะ ค่ะ ตัดกว้างสองนิ้วครึ่ง ความยาวสี่นิ้วค่ะ ค่ะ เวลาทบครึ่งแล้วจะได้หนึ่งนิ้วกับอีกหนึ่งกระเบียดนะคะ นี่ค่ะ หนึ่งนิ้วหนึ่งกระเบียด ที่พับกลีบบัวเราใช้ด้านแข็งอยู่ด้านนี้นะคะ เพราะว่าความสดจะยังอยู่ด้านนี้ วิธีพับดูจุดกึ่งกลางของงานนะคะ เป็นหลักค่ะ จับไว้นะคะ ด้านนี้จับบิดมาค่ะ ค่ะ ให้แนวสันทบนะคะ ตรงกับสันทบข้างล่าง หรือว่ารอยพับข้างล่างนะคะ ขยับงานให้เท่ากันค่ะ ค่ะ สันทบด้านนี้ก็จะตรงกับสันทบข้างล่างนะคะ การพับจะเป็นรูปสามเหลี่ยมค่ะ ค่ะ ด้านหน้าด้านหลังเท่ากันค่ะ ใช้แม็กเย็บค่ะ เจียนแต่งให้ได้รูปทรงนะคะ
พับให้ได้จำนวนตามที่เราต้องการค่ะ
รัดข้อตัดแกนกลางนะคะ กว้างหนึ่งนิ้วค่ะ ความยาวเวลาเราทำก็เย็บต่อไปเรื่อยๆนะคะ ใช้เปลือกข้าวโพดชิ้นเดียวนะคะ ค่ะ ตัดกว้างหนึ่งนิ้ว ยาวสี่นิ้วค่ะ การทำเปลือกข้าวโพดก็เหมือนงานทำใบตองนะคะ เหมือนกันค่ะ เหลือตรงนี้สองนิ้วนะคะ ค่ะ ใช้ลายเส้นอยู่ข้างในค่ะ หรือว่าจะเอาด้านนี้ออกก็ได้นะคะ ค่ะ ให้แกนกลางอยู่ตรงกลางเปลือกนะคะ ค่ะ ทำด้านไหนก่อนก็ได้ค่ะ ตามที่ท่านถนัดนะคะ ค่ะ เป็นการห่อแบบยกยอค่ะ สลับกันนะคะ ถ้าด้านนี้แข็งเราก็สลับเอานิ่มขึ้นนะคะ ค่ะ กะช่องว่างประมาณครึ่งเซนค่ะ
เปลือกข้าวโพดต้องนิ่มหน่อยนะคะเวลาทำ ค่ะด้านหลังปาดออกมาให้หมดค่ะ ค่ะจุดทับทบนะคะ จุดตัดตรงนี้ต้องอยู่ตรงกลางแกนกลางเลยค่ะ
รัดข้อมาวัดกับกระทงนะคะ ค่ะ เราติดด้านบนฐานนะคะ ค่ะ ตรงนี้ก็ตัดใบตองให้เป็นวงกลม
ปิดให้เรียบร้อย
จุดเชื่อมต่องานที่เราเริ่มต้นนะคะ ถ้าแน่นเกินไป เราตัดออกค่ะ ตัดออก สองสาม ชิ้นนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ สองข้างตัดให้เป็นมุมแหลมนะคะ ค่ะ ต่อช่วงลายให้สนิทค่ะ
ค่ะใช้ตะปูหมุดหรือเข็มหมุดตรึงนะคะ
วางบนฐานเลยค่ะ ค่ะ ปักเข็มหมุดโดยรอบนะคะ พยายามซ่อนหัวเข็มหมุดให้มิดเลยค่ะ การติดกลีบให้แนวพับไปทางเดียวกันให้หมดนะคะ ค่ะ ริมกลีบสองด้านนี้ ให้อยู่ตรงแนวนี้เป็นเกณฑ์เลยนะคะ ติดชั้นละสิบเจ็ดกลีบนะคะ ติดสับหว่างระหว่างกลีบจัดช่องไฟให้สวยงามค่ะ ตรงนี้ต้องเป็นมุมฉากนะคะ ค่ะติดทั้งหมดเจ็ดชั้นค่ะ ด้านล่างตัดใบตองติดด้วยนะคะ ตกแต่งดอกไม้ธูปเทียนให้สวยงามนะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะ ขอบคุณที่ติดตามค่ะ ท่านสามารถดูกระทงแบบต่างๆย้อนหลังได้นะคะ มีให้เลือกหลายกระทงค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ